ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงกระบวนการ ที่จะพัฒนาเด็กให้เป็นบัวพ้นน้ำจึงตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าทฤษฎีบัวพ้นน้ำ ทฤษฎีบัวพ้นน้ำคืออะไรท่านสอนสั่งบังคับประทับใจให้ความรู้ ให้ความรู้ ทุกคนต้องมีความรู้สำหรับสอนเด็กพ่อแม่ไม่ได้เป็นนักอ่าน ในบ้านไม่มีหนังสือที่ควรอ่านอยู่ไม่มีทางให้เด็กได้ดีท่าน ถ้าพ่อแม่ไม่มีการศึกษาพ่อแม่ไม่ชอบฟังเทศน์ พ่อแม่ไม่ชอบฟังอะไรสาระทางวิทยุไม่ชอบดูสาระทางโทรทัศน์เด็กไม่มีโอกาสมีความรู้ ต้องหาตัวอย่างความรู้อาตมาเนี่ยเป็นคนนอนดึก พอหลังเที่ยงคืนไปแล้วก็หาความรู้ทางทางอะไรทาง Google เพราะเราไม่มีโอกาสไป แล้วหนังสือโผล่ไปก็ไม่ได้ได้คนถ่ายรูป แล้วเราไม่รู้ว่าใครถ่ายรูปอะไร เพราะฉะนั้น การที่อะไรให้ความรู้ รู้เยอะๆครูต้องหาความรู้มาเยอะๆไม่ใช่เอาแต่แบบเรียนนะก็มันก็อยู่เท่านั้นแหละท่าน เปิดฉากอย่างอื่นบ้างไม่ได้ไงในการสอน เพราะนั้นให้ความรู้ครูให้กลัวบางอย่างท่านก็กลัว เมื่อเขารักแล้วก็จะกลัว ไม่ใช่ครูเรื่องตีนะท่านนะไม่ใช่เรื่องตีอย่างเดียวหรอก แล้วทำโทษมันก็ต้องมีกันอยู่แล้ว เรื่องรังแกกันอะไรกันนะถือว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายในโรงเรียน แต่ครูให้กลัวเนี่ย ถ้าเขารักเสร็จแล้วพูดอะไรมันก็กลัวไปหมดแล้วท่านกลัวอะไรไม่ได้กลัวลงโทษกลัวเขาไม่รัก มนุษย์เนี่ยนะมันมันรักกันแล้วนะถ้าเขาบอกไม่รักแล้วนะมันจะเสียใจมาก แล้วจะหวงสิ่งที่รักไม่อยากจากสิ่งที่รักไปในเมื่อเขารักบ้านรักครู เออเราพูดอะไรเขาต้องเชื่อท่าน เพราะเขารักเราแล้วไง สอนอะไรเขาก็ฟังสั่งเขาก็เชื่อ เพราะฉะนั้นครูครูตัวอย่างที่ดี ก็ดูหาตัวอย่างที่ดีๆมาให้เขา ตัวอย่างไม่ดีก็ชี้เขาว่านั่นไม่ดีนะ นั่นไม่เหมาะนะ อันนั้นดีอันนี้เหมาะ แล้วก็ หาตัวอย่างนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนักการแพทย์ที่ดีอะไรต่ออะไรนะท่านหนังสืออ่านเยอะๆอ่านแล้วจะดีไปเองนะท่าน คนดีได้เพราะอ่านหนังสือนะท่านนะ เพราะฉะนั้นหาตัวอย่างที่ดีนะให้มีวิจารณญาณ ให้เขาคิดเองทำเอง คิดสิลูก คิดสิ ถ้าลูกไม่คิดต่อไปลูกจะสู้กับใครได้ เมื่อเราลูกจะมีนวัตกรรมเป็นของตนเองเมื่อเราลูกจะคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา พระพุทธเจ้าสอนสุตะดูฟังจินตะคิด ตัวคิดเนี่ยเป็นตัวสำคัญ ได้มาเท่ากันแต่คิดไม่เท่ากันก็ไม่ได้กินข้าวด้วยกันไอ้คนหนึ่งกลับไปทำกับข้าวชนิดนั้นได้ไอ้คนหนึ่งทำไม่ได้แต่สองคนบอกอร่อยเหมือนกัน กลับไปไอ้นั่นทำกับข้าวได้เพราะนั่งเคี่ยดูนี่ท่านไอ้ของอร่อยต้องเคี่ยดูก่อนมันจะกินพบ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  เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มีมีมีวิจารณญาณ ให้มีปณิธานในหน้าที่เขาจะทำอะไรให้เขามุ่งมั่น ย้ำซ้ำเตือนเขา นะถ้าไม่ได้ไปทางนี้ก็ได้ลูก หาทางเขาสักสองสามทาง ถ้าทางเดียวจะกลายเป็นทางตัน ถ้ามากกว่าสองทาง เละท่านไม่รู้จะไปทางไหน เพราะฉะนั้น ปณิธานในหน้าที่ของเขาเขาจะเป็นเรียนอะไรเพื่ออะไรต้องย้ำ เมื่อย้ำแล้วนะฮะหาตัวอย่างมาแล้วทบทวนเขาบ่อยๆเขาจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะเป็น